ชมความพร้อมเพรียงด้านหน้าเวทีนะครับจากคอนเสิร์ต ลูกทุ่ง เวทีไทย เพลงจบ ตบมือดังๆให้กับทีมงานลูกทุ่งเวทีไทยอาจารย์ดนตรีและครับพร้อมด้วยแดนเซอร์สาวๆนะครับฟังงานเพลงแรกกันก่อนนะครับในช่วงแรกๆนะครับอุ่นเครื่องด้วยผลงานเพลงช้าๆกันทั้งสามกระเบื้องนะครับ แล้วต่อจากนั้นเราจะพบกับศิลปินนักร้องรับเชิญมากมายหลายๆท่านนะครับ เริ่มจากงานเพลง คาถามหานิยมครับ สวัสดีจ้า รักทุกคนจ้า จะเป่าคาถามหารวยดลหัวใจคนสวยให้มาลง
ดวงใจในคืนราตรีเห็นดาวริบรีมีองค์ดวงดาว ไปไกลบางอ่อนฉันนอนหัวใจเพราะเธอไม่รักเรา รักเธอหล่อนไหล เรื่องลงหัวเขาโอ้เราแค่เพียงชาวดินโอ้เราแค่เพียงชาวดินช้ำจนชินแล้วก็สิ้นดาวช้ำจนชินจนสิ้น ดาว น่ารักทุกคนเลยนะคะขอมาร่วมสนุกกัน
สมชายเอ้ยสมชาย
เงียบหายทำไมไม่กลับบ้าน มาเพื่อ พ่อแม่พี่นั้นเขาตามหาพี่ หรือว่าไปประกวดร้องชิงทองเสียงทองที่ช่องเจ็ดสี ออกทางหน้าจอทีวีสมชายเสียงดี คงมีคนช่วย
แม่แม่โยกไว้จ้ะแม่แม่จ๋า
สมชายแม่ชื่อสมศรี และมีพ่อชื่อสมควรประกาศหน่อยดีเจจ้า บอกว่าให้กลับบ้าน อย่าไปหลงทางนวลชอบกันยั่วยวนไม่อยากทำสวนทำนา ยังไม่บินไปอเมริกา จากวันนี้ที่รักฉันสมัครใจไปบอกสาวคนไทยเป็นคนนอก มองว่าไม่มีค่า ลาลาลิ้นปีโลจะลาลาโลจะลา จะละจะละจะละจะนี่ จะละจะละจะละจะนี่ คืนนี้โอเค โอ้ยโอ้ย
คิดถึงบางโพ คิดถึงพี่ต่อยไหมคิดถึงไหมคิดถึงพี่ต่อยอ่ะ
คิดถึงพี่ต่อยพี่ต่อยคิดถึงพี่อยู่ข้างบ้านบนพี่ชายไม่รู้ใหญ่
ลงเราจะได้สี่แยกบางโพสี่แยกไฟแดงโลก จากบางโพเป็นเสียงตำนานที่มาฉันเลยไม่โกง
กลับมาเป็นสาวบางโพ
โอ้โหโอ้โห
จริงจริง
มันโก้จริงๆว่ะ
โอ้ย
คิดถึงบางโพ พบกับความเซ็กซี่กับแมงบอลวิชา
ได้อ่ะ
สี่สี่
เซ็กซี่โดน
ยังไงโอ้โห อย่างสีเหลืองเยอะ มือกองออกจากธรรมชาติเมียที่บ้านเลยเจอ
เออ
เมื่อก่อน
นี่
รู้จักนี่แสดงว่ารู้จริง
ผมติดตามเขามาตลอดผมนี่เชียร์เขาหน้าจอทีวีตลอด
เออ
ผมรักมากเลย
นี่
ไม่หมดนี่
นี่
ผมนี่ เอฟ ซี ตัวยงของน้องไรอัน
โอ้โห
กาจบัณฑิต
นี่
เฉพาะน้องไรอันนะ
เออ
ถ้าไม่พูดถึงต่อยไม้ทองคำนะอะไร
โอ้โห
พอพูดถึงต่อยก็ชอบต่อยเหมือนกัน ทำไม จ่อยตู้ไม่ได้ นี่เขาเป็นว่าที่เทพบุตรราชาลูกทุ่งแล้ว
ไม่ไม่ได้
ไรอันอาถามแม่แม่ดูนะจะแม่จ๋า แม่
เฮ้ย
ไอ้ไอ้นี่มันก็ลงโอ้โหว่าไอ้สัตว์เอ้ย
ขยัน
ไอ้เหี้ยกูรู้นี่กูโดดลงไปก็ดีอ่ะ
ตาไวชิบหายเลย
ไอ้ชุด
ลงมา
รองเท้าแม่มารองเท้าแม่มา อะไรนะ
อะ
ไอ้เจ้านั่นคนบ้าจี้นะเว้ย
บ้าจี้ยังไงอ่ะ
บ้าจี้มึงไม่ลองมึงไม่ลองจับหัวมาเด็กมันบ้าจี้เลยนะ
จริงเปล่า
อาจจะไป
ได้ฮะ ไอ้ห่า ได้ฮะ
แม่แม่ลองจี้มาเด็แม่ลองจี้มาเด็แม่ลองจี้
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
ไอ้บอยไอ้บอย
ไอ้บอยบ้าง
หลบจิ้มมาดิ
บ้าจี้บ้าจี้บ้าจี้
จ้าเอ๋
บ้าจี้ อ้าว รองเท้าแม่รองเท้าแม่เอาไว้ที่นี่ก็ให้ตังค์เรื่องของแม่เลย
รองเท้าหรืออะไร รองเท้าเหรอ
อย่าเล่นรองเท้าแม่กู
โอ้ยไอ้กูตกใจหมด
เฮ้ย เสียงอะไรวะ
อะไร
อ๋อ
โอ้
ฮัลโหล อะไรนะ
โอ้ดี
อ๋อคุณแม่มาดูน้องไรอันอยู่ อ๋อไม่คุยกับคุณแม่จะคุยกับตลก
อ้าว
เอ้าอยากคุยกับใคร ฮะ
แม่ง
อ๋ออยากคุยกับไอ้ช้าง
ใครมาโทร
อ๋อ ช้างช้าง
ใครอะ
มีคนจะคุยด้วย
ฮัลโหล ไอ้เหม็นเหรอ
รู้ได้ไง
กูบอกมึงแล้วแดดดีๆให้ออกไปโดนแดดบ้าง เฮ้ยเอ้ยโอ้โห ครับแม่อ้าว อ๋อแม่จ้างเอารองเท้าคืนเออ เออ
คุณแม่ครับ
แม่แม่แม่จ๋า
จ๋า
เอ่อของผมสองร้อยนะแม่
ทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยเนี่ยเอาตีหัวผมต้องอีกร้อยนึงอะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว วันนี้คงคงเล่นรองเท้าได้แค่คู่เดียวอ่ะ
ทำไม
คนอื่นใส่ผ้าใบมากันหมดเลย
ขอบคุณเอาขึ้นนะเอามันขึ้นนะ
อ่า อะไรนะฝั่งนี้อยากจะให้ตลกลงไปทักด้วยไหม
โอ้โห
เดี๋ยวเรามาเล่นอะไรให้แม่ๆดูบ้างดีกว่าเดี๋ยวพบกับน้องไรอันเนาะ
ร้องเพลงให้แม่ฟังก่อนได้ไหม
เอาประมาณไหนดี
คาถามหานิยมสักเพลงหนึ่งก่อน
โอ้ผมได้น้องไรอันเขาก็ร้องเพลงนี้เพราะมาก
นี่แหละนี่แหละ
อ่าเดี๋ยวผมร้องโชว์ก่อนน้องไรอันเลย
เออคาถามหานิยม
ผมก็เคยออกรายการมานะ
รายการอะไรกัน
จ่อยไมค์ทองคำ
เออ
ผมหมูไม้ไม้ทองเหลือง เขาถามไหนยม
เออโชว์คุณแม่เขาเลย
จัดให้แม่ๆเลยให้รางวัลมาแล้วมาจัดมามาก
เออ
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะฮะ
คนนี้ร้องเพราะแม่ลองฟังดู
โอ้
เอ่อคุณหมู
อากาศ
ไม่ทองเหลือง
อะไรอ่ะ
โอ้โหจะเป่าคาถาอะไรเนี่ย
อากาศมันเปลี่ยนแปลงหวัดลงคอผมโอ้ไม่ได้
ชิบหายโอมไม่ได้ด้วย และร้องเนื้อเพลงได้ไหมเนื้อเพลงอ่ะ
เนื้อเพลงร้องได้
จะเป่าคาถาอะไรได้ฮะ
เออผมโอไม่ไหวอ่ะ
อย่างนั้นเดี๋ยวมีคนมาทำโอมให้
เอาใครอ่ะ
ก็ต้องใช้อุปกรณ์เสริมเนี่ย
อ๋อ
อ๋อเสริมได้ใช่ไหม
เออ เดี๋ยว
ครับโอเค
จานดนตรีมา
ร้องเนื้ออย่างเดียว
ได้นะ
เพื่อนมาจากฝรั่งเศสเดี๋ยวเพื่อนทำให้เออ ของไอเป็นตัวตัวช่วยโอม
จะเป่าคาถามหา รวย มนหัวใจคนสวย ให้มาดง เสน่ห์ ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก
มีรีวิวประกอบเพลงด้วย
นางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาเปร ทั้งที่อยู่โรงงาน จะเสกคาถาลงหน้าหน้าทอง ให้ชีวิต ทุก เฮ้ย โอ้ยเฮีย ไอ้เวน ตัวช่วยแบบนี้คนเขาไม่ดูกูร้องหรอก
ถ้าร้องไม่เป็นร้องไม่ได้ไปไกลเลย
เอาขอโทษครับ
เอาเพลงดังๆมาร้องกันใครร้องเพลงของของผู้หญิงเอาใจแม่ๆสักเพลงแล้วกัน
หนูค่ะ
ตายแล้ว
โอ้ยสุดท้ายที่กรุงเทพสุนารีราชสีมา
ได้ค่ะ
เออสักเพลงหนึ่ง สุดท้ายที่กรุงเทพ สุนารีราชสีมา
มอบให้กับคุณแม่ที่ให้รางวัลเราเมื่อสักครู่นะและทุกคนเลย
อยู่บ้านนาดีๆไม่น่าเอา มาทรมาน
เนี่ยทะลึ่งว่ะ
มึงจะขำทำไมเนี่ย
ไอ้เป็ด ทำไมอ่ะ
ไอ้เป็ดไม่ได้แก่ใช่ป่ะ
กูก็บอกให้มึงบอกเพลงมันนี่
ก็บอกแล้ว
นี่แหละอาจารย์เบาช่วยนะ
อาจารย์อะไรนะ
อาจารย์เบา
อ๋อ ยังไงอะ
เอาอะไรต่อดี
เอาเพลงดังๆแบบใน TikTok อะไรเงี้ยร้องไปแล้ว
เป้ได้
พี่เป้ได้ไหม
อ่ะ
เธอหวานร้อนให้หลงรัก เธอหวานรักช่วยให้หลงไหล เธอเร่าร้อนเหมือนดังไฟ ฉันคลั่งไคล้ แม่เพื่อสาวในตาสวยอ่อนละทวยหน้าลงลิ้น เสน่ห์แรงแม่ชมชิม เลียได้ไหม ฉันนั้นอยากจะเรียกให้เธอด้วย
อะไร